ไข่จุ๊บเทรนด์ตามกระแส เมนูอันตราย ไข่จุ๊บคืออะไร อันตรายแค่ไหน อยากกินไข่จุ๊บ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ตอนนี้กับเมนูหน้าตาสุดแปลก ล่าสุด อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้เตือนผู้บริโภคพิจารณากินเมนูไข่จุ๊บว่าอ่านสักนิดก่อนคิดทานไข่จุ๊บ ไข่จุ๊บคือเมนูไข่คล้ายๆไข่ดาว สั่งปรุงได้ตามร้านขนมโตเกียวหรือโรตี มีทั้งไข่ไก่และไข่นกกระทา โดยมีขั้นตอนการทำดังนี้ 1. เจาะไข่เพื่อเอาไข่ขาวออกมา ใส่ลงกระทะ อย่าให้ไข่แดงหลุดออกมาจากไข่ 2. เอาเปลือกไข่ไปวางบนไข่ขาวขณะปรุง 3. ให้นำมาการีนที่ทำโรตีมาละลายน้ำมันและเทลงไปในไข่ 4. ใส่ซอสแม็กกี้ พริกไทย ก่อนเสิร์ฟให้ปักหลอดลงไป ไข่แดงจะไม่สุก ใช้หลอดดูดกิน ข้อสงสัยว่าเมนูนี้อันตรายหรือไม่ กรมปศุสัตว์จึงขอแนะนำว่าไม่ควรรับประทาน การกินไข่จุ๊บ ซึ่งเป็นอาหารที่ยังไม่สุกสนิท อาจทำให้ป่วยได้ หากฟาร์มต้นทางของไข่ไม่มีการควบคุมโรค ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานฟาร์ม GAP เชื้อซัลโมเนลลาอาจปนเปื้อนมา โดยติดมากับมูลที่เกาะเปลือก หรือมีเชื้อในไข่แดง ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษขั้นรุนแรง ทั้งคลื่นไส้ มีไข้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย เพราะระดับความร้อนที่ใช้ปรุงไข่จุ๊บไม่เพียงพอที่จะฆ่าเชื้อซัลโมเนลลาและเชื้อก่อโรคอาหารเป็นพิษ ซึ่งเชื้อพวกนี้ต้องใช้ความร้อนสูงกว่า 70 องศาเซลเซียส เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 15 วินาที ติดตามสาระความรู้ดีๆกับช่องคุยข่าว 10 โมง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ